บอลบ่เนี่ย
แม่นครับ บอลโจ บอลนั่งหัวเลยครับ
ดีแม่ครับพี่ว่า เออ พี่ว่ากินเขาแซ่บว่าแซ่บ ปีแล้ว ว่าสิมาหลายเทียอยู่ไม่ยังขาดเคลื่อนกัน
โอ้ยคือมาร้อนโตแม่เนาะบาดนี้เนาะ
มาเสื้อไผ่แม่ แม่ครับ แม่สวัสดีครับสวัสดีครับ
จ้า
สำบายดีอีแม่
จ้า
โอ้ยนางโอ้ย
แม่ดีใจแม่ดีใจแม่นั่ง
ผมบอกพันเพิ่นนี่ผมบอกพันเพิ่นเมื่อคืนผมนอนอยู่ใกล้นี่แหละ
คิดว่าอยู่จังไหนก็ต้องร้อนนอกแม่นะว่า
ลองเพลงมาแล้วโอ้ย แต่บ่มาคือนอนบ่หลับแม่
เป็นหยังบ่บอกแม่ แม่หนูบ่รู้
บ่มีผู้ใดฮู้ครับครับบ่บอก
แม่ดีใจ
บ่บอกฮัดซ่อ
ก็บอกแม่
บ่บอกฮัดเปียแล้วเพิ่นให้มาแล้วมาบอกอยู่หน้าบ้านเมื่อกี้นี่
นั่น
ว่ามาเสื้อไผ่เพิ่นว่าอยากมาเสื้อไผ่ไอ้เล่า วันนี้200กิโลพอดีงานวันนี้ไปเนี่ย ครับบักไก่
ได้บ่
ว่าสิมาแต่งวดที่แล้วแล้ว
แม่นค่ะ
ตอน แมน ครับเดี๋ยวบ่ได้มา ครับ
พออันเป็นจังซี่พวกอัน ก็เลยว่าย่านเป็นคืออันพ่อใหญ่ สงกรานต์เด้ประสันว่า มากอดพ่อใหญ่กันมิตรให้
บ่เป็นดอกบ่เป็นดอก
แม่
เก็บก่อนเก็บก่อน
โอ้ยดีใจดีใจ บ้านก็สิซุ่มเย็น ลูกก็เป็นสุขได้บาด ลูกก็ขึ้นมาเยี่ยมให้แม่แล้ว
โอ้
ตั้งจิตตั้งใจว่าสิได้มาปีนั้นบ่ได้มากับผู้ชายคนนี้เป็นโควิด
แมน มันโควิด ครับ
โอ้ยจังแม่นอีหยังบาดนี้แม่ว่า
โอ้ดีใจดีใจ ครับ บ่คิดว่า อันนี้น้องสาวพ่อ น้องสาวโอ้
เอาไม่
ลอยมากนี่
นะ
ลอยมาก
เออ
ผู้จัดการมันเดียวบอกได้ว่าลอยมาก
มีอะไรฝาก
ลอยมาก
ว่าลอยทำไมมา
พี่ไงพี่ไง
คือบ่มาโลดคือลอยมา
บ่มาบ่ได้บ่มานอนบ่หลับ
เอาจริงๆบ่ครับ ผมสิเฉลยเรื่องนี้ว่า ผมโทรไปหาบอสแต่ว่าคุยธุระเรื่องอื่น แต่บอสบอกว่า อยากไปบ้านพี่เขมมากเลยทำยังไงดีวะแต่ดูระยะทางแล้วมันไกลมาก บอสก็เลยบอกว่าแต่ว่าสุดตรงซ้ายตรงนั้นก็คือว่าเดี๋ยวพี่ดูก่อน
ไกล
แต่บ่คิดว่าสิมา
บ่ได้บอกแต่เสียเล่า
แต่ดีใจทำไม
คุยกัน คุยกันแล้วไอ้
ดีใจทำไมเลย
ก็เลยว่าคิดยากคิดตอนโอ้คือไก่เดียว ไก่ก็ไก่แต่ว่าก็ได้เอา200 โลก็เอาไป ไก่ก็สิได้มากด้วยเนาะ มัน ถือว่ามายินดีกับความสำเร็จหลายๆสิ่งหลายๆอย่าง มันยินดีกับความสำเร็จของไอ้ไส้ที่ถือว่า รับตาลงจิตเห็นยังเห็นตั้งแต่วันแรกอยู่หน้ารถอยู่หลังห้านในสังกะสีแม่ เมื่อวันไปมือแรกมือที่สองอยู่ไทยวัสดุมีนบุรีมือแรกอยู่นวนคร
จ้า แม่ก็
มือแรกอยู่นวนคร มันใส่เสียขาวดอก
จ้า
ใส่เสียขาววิทย์ก็ยังนุ่มจัวมาเป็นโชคกล้ามนะหุ่นดีนะ หุ่นดีมันโชคกล้าม แล้วเว้ยไอ้นี่มันคือวินัยสไตล์วินัยใจบุญแท้วะ บ้านๆรอแบบบ้านๆนะ ถามว่าพี่เขมเป็นผู้ชายที่หล่อไหมเป็นผู้ชายที่เสียงดีไหมก็ถือว่าไม่ใช่ที่สุดไม่ได้เสียงดีอะไรมากมายแต่ว่าคือ มีความสามารถ ก็คือเจ้าหญิงท่านนั้นลำซิ่งเนาะจะรับเก่งรับดีมากไหมบอกกับบอกปานนั้นแต่ว่าพี่เขมเป็นผู้ชายที่มีความอบอุ่น เขมกมลชัยเป็นผู้ชายที่มีความอบอุ่น
จ้า
เป็นมีคนที่ถือว่าเป็นที่ผมไว้ใจผู้หนึ่ง จังเกิดในง่ายเลยไอ้ความไว้วางใจคือ ก็เลยให้อ้ายมาดูแลลูกเมียนี่
แม่ดีใจ
ครับแต่ยินดีนะก็สำเร็จอ้ายแล้วมาหอดมื้อนี้มีพี่มีแม่ฮักมีบ้านฮัก ครับ
แม่ก็ดีใจ แม่ดีใจ
ตามจริงคนหล่อคนเสียงดีมีเยอะแยะ ยังไม่ประสบความสำเร็จเหมือนพี่เขมนะแต่ว่าคือพี่เขมด้วยหลายสิ่งหลายอย่างด้วยไอ้แล้วน่ารักผู้ชายที่อบอุ่น ผู้ชายที่มีความซื่อสัตย์ต่อหน้าที่ มีความซื่อตรงต่อ จรรยาบรรณมีความหักองค์กรหักหัวหน้าหักทีมงานหักน้องนุ่งมีแต่คนหักเราดิในวงนี่ บ่มีดอก100 คนนี่300 คนบ่มีบ่ได้บ่ว่าซักไอ้เขมแต่ว่าบ่ในทางลบไอ้เขมไม่มีสักคนตั้งแต่รู้จักกันมาผู้ชายคนนี้ ว่าเป็นพิษว่าเป็นภัย ครับ ครับ หักหัวหน้าหักทีมงานหักน้องนุ่งมีแต่คนหักเราดิในวงนี่ บ่มีดอก100 คนนี่300 คนบ่มีบ่ได้บ่ว่าซักไอ้เขมแต่ว่าคนในทางลบไอ้เขมไม่มีสักคนตั้งแต่รู้จักกันมาผู้ชายคนนี้ ว่าเป็นพิษว่าเป็นภัย ครับ ครับ นี่แหละอยากมาเห็นเงี้ยเห็นซ่านมาเห็นพ่อเห็นแม่
โอ้ยก็
ครับติดตาม
น้อยพ่อก็ต้อง
ครับมีแต่แม่เราไปหลังห้านนี่เนาะเอาแนวไปเด้อดูเด้อกินไปหาหลังห้าน ครับ อยู่น้ำกันจักคนละแม่
ได้ค่ะ มีเข็มมี ได้ มีหลาน พ่อแม่ สามคน มีหลาน
ครับ
แม่ก็ดีใจนะบอกมาเห็นเสียงบ้านดีใจ
ครับ
นี่ละ บ้านนี้ล่ะแม่ก็สบายใจพ่อก็เดินได้บ้าน
ครับ อยู่ดีมีแห้งตัวบ่ กินย่างยาก ไปใส่
อ้าย
บ่คิดว่าบอสสิมา ดีใจ
ดีใจเสมอ
เพราะว่าทุกสิ่งทุกอย่างที่ได้มาก็จะได้มาจาก องค์กร
ว่าถามทางเด้ สั่งผมไว้ว่าห้ามโทรถามผู้ใดเด้
แม่น
ว่าให้จังได
ถามบอกด้วยว่าห้ามโทร
ดีใจเนาะ
บ่ให้ถาม
มันต้องมีคนเช็คอินใช่ไหม
ว่าบ่ให้ถามทางเด้ว่า ห้ามโทรถามผู้ใดเด้ว่า
เพราะมันต้องไปถามทีมงานนะว่าผู้นั้นผู้นี้
บ้านอยู่ไส แม้แต่ผมนี่
ไอ้คน
ยังบ่โทรหาเลย
ไม
บ่โทรหาเลย
่
สุดสายแค่ว่าคือทำ
มีแต่คุยกับช้างว่ามันคือไก่แท้มา
ยังไงดีวะ ทำยังไงดีอ่ะช้างทำยังไงดีแค่นั้นแหละคือแบบว่าแต่มื้อนี้คือแบบ <laughs> ดีใจน้ำอายจนไห้ไหม
ก็
ตาไหลอีหลี
ขอบคุณบอลครับขอบคุณบอลนะครับที่ให้ทุกสิ่งทุกอย่าง ตาบ่ได้มาอยู่นะจุดนี้ก็คงบ่ มีกันบ่อยู่
ถ้าบ่มีบอดก็คือสิบ่มีมื้อนี้
ผมมาผม
เอ้ยดีใจหลาย
ครับ
ลบปากบ่ได้เนาะ
มาได้ก็เห็นแต่แนวนั้น
ครับ ถือว่าพี่เคมีมันนี่เลยก็เพราะคือพ่อแม่แม่กำลังใจนี่ล่ะบ้านฮักเฮา
เฮ็ดจังไดอ้าย
FC ผู้เพิ่นเบิ่งแย่งพี่
เอาอยู่
แม่แม่เพิ่นซอยผลักดัน
แม่
จังผมก็จำว่าพาพี่เข็มหาเงินซะไป
แม่นแม่น
พาพี่เข็มหาเงินหาคำ อายเล่าสุดยอดอีหลีพี่ใหญ่พี่ใหญ่ พี่ใหญ่พี่ใหญ่พี่ใหญ่ ดูแลสุขภาพเฮ็ดงานไปนำ
กับพ่อน้องคนคือมือบ้านก็บ่ได้ รายการ
ครับในย่องนี่เวลาประชุมลูกทีมยังพี่เข็มเป็นตัวอย่างเมื่อกี้ก็ว่าซื้อที่ซื้อทางไปมาหันเนาะ
แม่นค่ะ
นั่นล่ะ แต่ดีถือว่า ต้องผมนะครับต้องขอบคุณ อย่างวันดีขอบคุณ คนที่มอบสิ่งที่ดีๆพี่เข็มให้เงินทุกบาทกำลังใจมาไล่ทุกพวงที่ว่าให้พี่เข็มทำให้พี่เข็มต่อยอดมาถึงวันนี้อย่างเราก็มีหน้าที่ผลักดัน นะครับผลักดันเมืองไทย ถึง นะครับนี่ถือว่าประสบความสำเร็จในการ หน้าที่การงานไม่จำเป็นต้องมีซิงเกิลหรือมีเพลงดังอาจจะเป็นเรื่องของอนาคตแต่ว่าทุกคนนะครับมีชีวิตที่ดีขึ้น นะครับมาวันนี้อยากให้กำลังใจอยากมายินดีกับความสำเร็จ นะครับตามจริงอยากมาโดนแล้วล่ะแต่ว่ามัน ก็เป็นจังหวะ ครับ มื้อนี้เขาเรียนอยู่สังขาเลยเนาะเป็นบ่
ไกลครับไกล
นี่ถือว่าไกลมาก พี่น้องทุกคนไลฟ์สดถือว่าไกลมากนะครับ
200 กว่าโล
ไกลครับแต่ว่ามากบอลมาโอ้ยขอบคุณมากครับขอบคุณบอลขอบคุณพี่น้อง บ่คิดว่าสิมาแม่บ่คิดว่า มาก ครับ
กำลังใจครับคุณแม่
กำลังใจกำลังใจ ดีมีแห้ง
สบายเพื่อนผมแสน
ไหว
ทุกๆครับพ่อกับแม่
ก็ติดกับปัญหาของ